สวัสดีครับ สวัสดี EP 2เด้อพี่น้องเอ้ย ฮะนี่เด้เต็มถุงนี่ก็ได้ดอก
เต็มอยู่
มันที่ของเคี้ย
เอาคือบ่เอาเฮ็ดไปเขานั่นหารถให้แม่
ฮะห่วยแต่หลายปานนั้นติเด้อเนี่ย เอาเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยไปจังมาสวัสดีอีกรอบสองครับข้าวเฮ็ดข้าวหนารถเกินเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ บู๊ไปรุ่นว่าเอาแท้พะนะ เอาค้อนขามาบ่
จ้า
ใส่คนมือหนัง
ค้อนขามาบ่พี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับไปรุ่นครับอิสานบ้านดงน้อย
อีก
ไปลุ้นน้ำกัน
ตามหมานคือเก่าจ้ะ
มา
ลุ้นน้ำกันลุ้นน้ำกัน
ตามหมานคือเก่า
ไปลุยต่อครับพี่น้อง หลังจากกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยครับพี่น้องมื้อนี้ ไปลุยน้ำกันครับ แต่บ่ได้ครับพี่น้องหมานบ่หมานอยู่กับทีมงานคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ EP 2ครับพี่น้องจัดไป
มันก็อยู่ผู้กับสิพ่อครับเพิ่นว่า
พ่ออยากเห็น
ตาดีก็แค่แน่ก็สิเห็นน้ำไข่ไปตองมันเสร็จละ
ผู้ใดถือเสียมหองแห้งหยาดอย่างเดียวได้เตีย
ลุยอย่างเดียวเหรอสังเกตการ
ฮะ
บ่คือสิกลับ
เห็ดหางงัวพี่น้องเอ้ย ปืดดูขาเป็นไงเลมโบ โอ้เดี๋ยว นี่เห็ดไข่อยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะ มาแล้วครับนี่ตัวนี่ เห็ดไข่ครับพี่น้องมื้อนี้เห็ดไข่ จดน้ำ
เพิ่นให้แล้ว
เออ สวัสดีพร้อม
จ้าสวัสดีจ้า
ไปลุยทำกันครับพี่น้อง EP 2ครับ พูดหัวหนึ่งมุ่งนาไปก่อนแล้วพี่น้อง ฮะเลาะเบิ่งเลยเยอะ
นั่น
นั่นคือ
ได้อีกแล้ว
เออเดี๋ยวไป
แล้ว นั่นอีกแล้วเดี๋ยว เฮ้ยรุ่นได้น้ำมูบ่ล่ะ
เออถามเราเนี่ย โอ้น้ำพี่น้อง เฮ็ดยัง
มาเบิ่งใกล้ๆก่อน
เอาคือวางสัตว์
เฝ้าถาม
แต่จังบ่บอกกันที่นี่ปาดเห็ดถ่าน ปาดเต็ม
เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่พี่น้อง
ปาดพี่น้องเอ้ย เห็ดถ่านเต็มกระตามับดอกเดียว อืด
เราก็แซ่บอยู่เด้
ห่วยมันธรรมดาเด้
พูนอ่ะ
อ้าวเถิงตา
จัก10 ดอกนี่เต็มตาพอดี
ใจ โอ้ดอกงามตัวนี้ ไป ลุยต่อพี่น้อง EP 2ครับ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่างน้อยครับพี่น้องมื้อนี้สายเฮ็ดครับพี่น้องมื้อนี้มา อ่ะ
ย่างไว้พวกพี่น้องอิ่มครับ
คุณเฮ็ดดอกหนึ่งนะเห็ดขาว นี่ดอกหนึ่งนะเห็ดขาว นั่น
อิ่มจนว่า
กินหลายจังซั่นละ
มันหิวแหม
เออแต่ก็เป็นจังซั่นละ
แล้วก็แซ่บอีกต่างหาก
อ่ะ มีตู้จะได้มันน้อยเห็ดได้แต่ตองใส่ตานี่ละ
ดูตองก่อน
ใส่ เห็ดใครเห็ดใคร โอ้
จ้า ให้น้องมันกินจ้ะ
อ๋อ
ผู้ใดเหยียบ
ไม่กิน
เห็ดละโงก
ใส่
ละโงกขมูลเด้ มันบ่แม่น
อ๋อ นี่เห็ดไข่
เห็ดไข่ สวย
ลูกหลานได้คักได้แน่ ลูกตา
เห็ดถ่านหลายดอก
เห็นบ่แม่ตู้
โอ้เขามาอยู่ในกันเนาะ บ่ปุ๋ย
ส่วน
เล็บ
เห็ดไข่ดอกงามๆครับพี่น้อง
ผมไว้
ใช่ โอ้กำลังเป็นจี สวยๆครับ
สวย
วัน เห็ดไข่เห็ดไข่
ขายาวมาก
จด
ขาใหญ่
จด ลูกตา ยังไปรุ่น เฮ็ดยัง
โอ้ยมันเห็นยังหลกมุนมุน ก็เอาไปคนละ
ไปลุยต่อครับพี่น้องวันนี้ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นหาต่อครับเพื่อย่อยอาหาร คุณลองโคตรเมียพันกาว่ากูอิ่มพะนะ <laughs> ยางแห้งกับบ่ได้แล้วว่ามันจะออกฟองเก่า กลุ่มเจ้าเห็ดนะ งามครับพี่น้องเอ้ย
ถึงนุ่งกำลังพ่นใบตองตัวพระปุ๋ย
ดีๆอยู่เห็น
ขาแข็งแต่ได้เห็ดอัน
จด นะ
เป็นหมู่กันนี่ อันนี้
จด
บานแล้ว บานแล้วก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเห็ดเผิงนี่เพิ่นแข็งไหม
เออ พูนเฮ้ยปานของแท้เลยพี่น้องเลย
ถมไว้ ถมไว้
พี่น้องเลยเห็ดเพิงน้องยุ่งครับขาใหญ่งามๆ อ๋อ พอแล้วเว้ย
สามดอก
เฮ็ดยังประตู
สี่ดอกคน
ไป
นั่นห้าดอกคน
โอ้
แม่นเอาบ่
แม่นเอา
เดี๋ยวเอานี่ก่อน
โอ้เห็ดเพิงตัวนี้
เห็ดเผิง
พี่น้อง
นาง ไทเฮาบ่ซั่นเด้
ไปเฮาไปเฮา
ไทเฮานี่
ครับลงไปใส่ซะแน่
พี่น้อง นี่นี่บ่แม่นบ่ปุ๋ย้
โอ กำลังเกิดครับเห็ด
เห็ดแดงก็
กอเห็ดกอเห็ดแดง
มันอยู่ในเงาไม้เอาได้บ่
เอาเลยบ่เป็นหยัง ส่วน นะเก็บเอาประตู
เอาหลุดนะ
เอาเขาสิเป็นหยัง
ขาแข็งอยู่เอาได้
แม่นนี่
เอาบ่แม่นเห็นแล้วเอาดอกมันนั่น
พี่
เอาแม่นเพิ่นบ่กินดอก
แม่นเพิ่นนั่นเคลียร์บ่เห็นในประตู
เห็นบ่
นี่เห็ดแดงอะเห็ดกอตัวนี้
โอ้เห็ดกอเพิ่นจังได๋ยังบ่เอานี่
เพิ่นเคลียร์เทียเพิ่นบ่เห็นเพิ่นมาแต่ดึกยามคืนสินะ ส่วนเก็บเอาประตูคานั่น
โอ้นี่แม่น
แม่นหมดแม่นหมดนั่น
นี่แม่นเพิ่นเคลียร์ซื่อๆเพิ่นบ่เห็นเคลียร์แล้วบ่เอา
เคลียร์ยามคืนนะ ไปอยู่ต่อ บ้า คืออยู่นำกันดีแท้ อ๋อ ให้พี่น้องก็หามีดอยู่ จด จด โอ้สามดอกมันตัวนี้ ลูกกลางอันเงาไม่พอดีเกือบ เฮ้ออย่างน้อยพอเฮ็ดดิ
อื่นกัน
โอ้เฮ็ดยัง
เห็ดเพิ่ง
เห็ดเพิ่ง
จ้า
ไปเห็ดเพิ่งมาดูดิ เป็นไงเห็ดเพิ่ง โอ้
ดีเสียดิ
เอา
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
ถ้าแต่ว่าดีเอาเหรอท่านนี่ จด บ้าเห็ดเพิ่งพี่น้อง อ๋อ พี่น้องเอ้ย
เห็ดฉันเอง
ยังวัยรุ่น
เห็ดแดง
เห็ดแดงเห็ดกอ
เห็ดแดงกอที่เพิ่นเอิ้น
เผิงน้ำ
เอา
ไป
เจ๊บาทก็สิ
เคลียร์เคลียร์ให้เพิ่นเคลียร์ก็เคลียร์นำเพิ่นโลด
โอ้ เอาใหม่เนาะ เอาตอนนี้มันบ่ได้คือเพิ่นอยู่ ไป
ใส่ขามีประโยชน์เว้ย
โอ้ มันยัง
ยังอีกวุ
ก็บ่ทันได้เลี้ยวอยู่
บ่
ป่า
เอ้ย โอ้โห
สวยเลย สวยมาก
จุด
ปาด บ่มีหยังแผ่วพาดเลย
อ๋อ สวยๆ อ๋อ
กำลังบานสะพรั่ง อันนั้นมันยัง
เออ เอาเวลาไปโหลด เห็นปะ สองดอกเด้
ซื้อได้เลย
อีกดอกหนึ่งข้างพี่
โอ้ย มันอยู่ในเนาะ
แม่น เห็นปะ
เห็นอยู่
อ๋อ
เห็นเหรอ
อีก เออ นั่นนะ
เยี่ยมไปกันนี่พี่น้องเอ้ย
ใส่กับมันยิ่งเก็บเห็ดบ่คือกันเด้
เกี่ยวใส่เกี่ยวขัวลง บ่ลงของอย่างนี้
โอ้ นั่น เอ้อๆ เด้อนะ นี่นั่นละ ดอกแข็งดีหยังเด้อ ส่วนแกงนี่เด้อ เป็นยางเหนียวๆ ตุยๆ ไปแล้ว
สดหวานๆ หอมๆ หมด
เอ้ย ดึงหูออกก็หยอกก็หยอกมันเด้
ใส่ไปผักติ๋วนำเนาะ
แม่น
เสียบเข้าอีหลีเลย
อ๋อ ผักติ๋ว ใบม่วงก็ดีเด้ ใบม่วงของใบหยังคนเดิม
แม่นม่วง
นี่เด้ดอกหนึ่งวัยรุ่น นี่
โอ้ ตาดีแท้
ลั่งขึ้นมา
ไปเกี่ยวไปเกี่ยวนี่
แม่น แม่น
ฮะ
เออ
โอ้ นักเลงแท้ ไฟยิงนี่
ไป
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดไข่นำหมู่ เพิ่นเอาลมเสียแต่ทางนี้
ไป ไฟยิงหลายก็ไฟใส่เด้
อย่าเปลี่ยนเลยสิ
เขาหุ้มสีก็บ่สิขาดเครื่องเขารอเด้ ไป ลุยต่อพี่น้องเอ้ย หาเก็บเห็ดเก็บหาพี่น้อง หากินตามฤดูกาลครับพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจักหน่อยครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ พาพี่พาน้องครับ หาเก็บเห็ดครับมื้อนี้
เก็บเห็ดแหน่ ใส่เบ็ดแหน่
แม่น แจกมันไป หากินตามฤดูกาลครับพี่น้อง หา
อยู่หากิน
เชี่ย โอ้ เชี่ย ว่า ล่มทวนเลย จัก ใส่เห็ดหยังประตู บู๊ย คืองามแท้
เห็ดเผิ่ง
ป๊าด เลียดเฟียดอยู่ ป๊าด เอาขอนไม้ขึ้นมาเลยประตู ยกขอนเลย มันอัน เอาไปไว้เฮียนเฮาซะเปียง
ลูกหลานขอหน่อยเด้อ
โอ้ย สิเอาฟืนไว้นำติ ป๊าด ไปอยู่นำเงาไม้พี่น้อง ส่วนน่ะ เห็ดเผิ่งนกยูงดอกบักใหญ่ เลียดเฟียดเลยพุ่น ฮะ
หมู่ไปไสจังเกิดมาผู้เดียว ไปนู่นมาอันเฮ็ดน้ำมูจักเสียนะเจ้าน่ะ
มาละลูกมาเก็บเห็ดใส่สุดเท่ๆแล้วล่อมาเก็บเห็ดมา
เท่ๆแล้วรอยัง นี่ล่ะ โอ้ ว่ามันคักไปดีเนี่ยอีหลีตัวนี้เนาะ หัวกันหัวกันพี่น้องเอ้ย
เท่ๆรออยู่หั่น
ออกมาหมู่เนี่ยว่า
นี่แม่เจ้า
สามยักเข้าไปอีกนะสาม
ว่าหมานอยู่
พญารุ่นจะได้หยังน้ำหมู่พญารุ่น ต้องเอิ้นเอา
เอาไว้ตรงไอ้บ่นั่นน้ำมูจักเสียดิเนาะบ่ลงไปผู้เดียว ได้ดอกอันนี้ได้บ่ปุ๋ย
ดอก
เห็ดไข่ เห็ดไข่
เออ ว่าซั่นนะ
ดอกอัน
ถือว่าหมานครับพี่น้อง มื้อนี้เกาดี 10 ดีได้ 10 ตาไปแล้วครับ ตาหนึ่งเทิงรถเด้อพี่น้องเอ้ย ถือว่าหมานครับมื้อนี้ ถือว่าเห็ดออกบ่ออกเบิ่งมาในตู้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ยิ้มบ่หุบเลย
ว้าย ลงมาใส่แล้ว ผู้ว่าพูดมันคู่หูกักหมดแล้ว แล้วยิ้ม
ไปรุ่นมาเก็บซอย
สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง โชคดีความสุข จะเจ็บจะไข้จะจนเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำรวยสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ
เก็บเห็ดคือเก่าติบ่าวปุ๋ยจิบนะ
อ่ะ บ่าวปุ๋ยก็ขอคั่นรายการจักคราวเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับ หมูแดดเดียวพ่อน้อยซอยเดิมครับ หมูแดดเดียวพ่อน้อยครับพี่น้อง ทอดมาให้ใหม่หอมๆ แซ่บ หอม รสชาติกลมกล่อมเลยพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับ เพียงแพ็คละ 120 บาท สั่งจองได้เด้อพี่น้องเด้อ สนใจครับ แอดไลน์ครับ แอดพ่อน้อย 123 หรือสั่งได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เด้อครับ